ล่าสุดทางกองทัพบกนะครับได้มาโต้ CMAC กัมพูชาในการเผยแผ่ข้อมูลบิดเบือนข้อเท็จจริง ยืนยันกระสุนฟอสฟอรัสขาว WP บ่แม่นอาวุธเคมีครับบ่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอาวุธเคมีตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี CWC พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงกรณีนายเฮงรัตนาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชา CMAC เผยแผ่ข้อมูลอ้างว่าผู้เชี่ยวชาญของ CMAC ได้ตรวจพบกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรบรรจุฟอสฟอรัสขาวในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยพร้อมทั้งกล่าวหาว่าเป็นผลจากการยิงของกองทัพไทยในช่วงความขัดแย้งของหามือและเป็นกระสุนที่มีลักษณะเป็นอาวุธเพลิงและก่อควันพิษโฆษกกองทัพบกได้ยืนยันว่าข้อหาดังกล่าวเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงปราศจากหลักฐานในการสนับสนุนและบ่มีน้ำหนักทางกฎหมายพร้อมชี้แจงว่ากระสุนฟอสฟอรัสขาวมีวัตถุประสงค์หลักในการสร้างควันแสงสว่างระเบิดและกะเพลิงบ่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอาวุธเคมีตามอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมี CWC อีกทั้งบ่มีสนธิสัญญาระหว่างประเทศใดที่ห้ามในการเก็บรักษาหรือการใช้งานกระสุนชนิดนี้ประเทศไทยจึงสามารถเก็บรักษาและก็ใส่ตามภารกิจทางทหารได้ตามกรอบของกฎหมายสากลในส่วนของอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามอาวุธแบบบางชนิดพิธีสารที่ 3 กำหนดห้ามการใช้อาวุธเพลิงที่ออกมาแบบเพื่อเผาไหม้บุคคลโดยตรงแต่กระสุน WP บ่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มดังกล่าวทั้งนี้การใช้กระสุน WP ของกองทัพบกไทยอยู่ภายใต้ระเบียบการควบคุมอย่างเข้มงวดใส่ต่อเป้าหมายทางทหารเท่านั้นและบ่เคยมีการนำไปใส่เพื่อมุ่งทำลายชีวิตพลเรือนแต่อย่างใดพลตรีวินไทยเน้นย้ำว่าการครอบครองและการใช้กระสุน WP ของกองทัพไทยเป็นไปอย่างเคร่งครัดตามกรอบกฎหมายสากลมีการควบคุมรัดกุมและสอดคล้องกับหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศทุกประการจึงเห็นได้ว่าข้อกล่าวหาที่กัมพูชาได้เผยแผ่เป็นเพียงความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงเท่านั้นเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจผิดในเวทีสาธารณะ